ค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้บ่มื้อนี้อันโอ้คือหัวฟูแท้ล่ะ <laughs> หัวฟูเป็นซิวกระพอง กดมันกระสร้างหัวมันเถอะวะ อันเป็นมันกระเซ้าได้มื้อนี้สาวอุดรสิพามาเฮ็ดหยังวะติมื้อนี้สาวอุดรสิพามาเฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำยาปลาตีนไก่ ต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วก็มีเครื่องไว้เรียบร้อยพร้อม อันต้มอันน้ำยาปลาทูมื้อนี้สาวอุดรเฮ็ดปลาทูปลาทูนี่แช่แข็งมาเด้อ บ่เป็นหยังเอาต้มลงไป แล้วมีอันนี้เรียบร้อย แล้วก็มีอันเครื่องมันแหม เครื่องมันสาวอุดรสิต้มหยังลงไปมื้อนี้ สิต้มลงไปพร้อมกันเลยก็มีแต่กระเทียม กระเทียม ใส่ลงไป กระเทียมขิงข่ากระเทียมขิงข่า ตะไคร้กระเทียมขิงข่าตะไคร้ สาวอุดรสิใส่ลงไปเลยพร้อมกันให้สิมันสิได้กลิ่นหอมๆแหมมันสิได้กลิ่นหอมๆแล้วก็สิใส่ใบบักกูดนี่ลงไปทิ้งลงไปพร้อมจะไว้ใส่ตอนท้ายทีหลัง ค่ะ นั่นล่ะ ต้มต้มต้มแล้วก็ต้มให้มันเดือดจนอันเนื้อเนี่ยมันเปื่อย ค่ะอัน หนูก็ต้มปลาทูเรียบร้อยแล้วนะหนูก็แกะกางแกะหยังมันออกเรียบร้อยแล้วเบิ่ง หนูก็ได้ตอนเนื้อกับกระเทียม อันเครื่องมันนี่บ่กางมันหนูก็แกะออกเรียบร้อยละ ค่ะ แล้วหนูสิตำตำให้มันมุนตำให้มันแหลก สิตำตำอันที่อ่ะเนื้อมันเรียบร้อยแล้วแกะกางหยังมันออกเรียบร้อย ตำเนื้อมันแตกจากกัน ใครเห็นบ่ ว่าจั่งใด ตำเรียบร้อย ค่ะ อัน หนูก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วหนูก็ได้อันเนื้อปลามาเรียบร้อยตำมาเรียบร้อยหนูก็ต้มใส่อัน หม้อเครื่องปรุงหนูเบิ่ง เห็นบ่หรือว่าจั่งใดอู้ไอฮวนฮวนอยู่มื้อนี้ เฮ็ดน้ำยาข้าวปลา ตักใส่ลงไปเลย ตักลงไปในนี้ คนให้มันละลาย ให้มันละลายมันแตก แล้วหนูสิอันนี้เอาเครื่องปรุงนี่ โอ๊ยโทรศัพท์ก็ได้ โอ้ยลืมแนวตั้งยังวะ นี่อันเครื่องปรุง อันนี้มันเป็นสูตรมันเป็นสำเร็จแล้วค่ะ อันเครื่องแกงเรียบร้อยหนูเลยจะตำแค่เนื้อปลาลงไปซื่อๆอันนี้เครื่องแกงมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วหนูค่อยบ่ต้องมาตำอีกเทื่อหนึ่งอะนะ ประมาณว่าประหยัดเวลา ขี้คร้าน อย่างประมาณจั่งซี้ โอ๊ย ตัดก่อน หมูมันหน่อยพอ บีบลงไปเลยแล้วหนูใส่มันนัวๆเลย ใส่หลายใส่หน่อยก็แล้วแต่นะคะ อันคนนางข้างหลังน่ะใส่หมวกเป็นอย่างที่อยากอายหัวล้าน อยากอายหัวโลน <laughs> เพราะว่าเพิ่นหัวโลน แล้วหนูอันมีลูกชิ้นปลานำใดลูกชิ้นปลาหนูแล้วมีตีนไก่พร้อมตีนไก่หนูต้มเปื่อยเรียบร้อยหนูแช่น้ำไว้ เอาไว้ใส่ตอนที่อันนี้มันเดือดแล้ว อันตีนไก่กับลูกชิ้นปลา เบิ่งเบิ่ง บวกแล้วเออประมาณเดือดแล้วบวกดืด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 อยู่ ฟดดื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 ดอยู่ ค่ะเดี๋ยวหนูสิไปเอาเครื่องมาปรุงเลย <laughs> ผงนัวผงชูรสใส่ได้ไปทุกอย่างทุกแนวเลยใส่มันลงไปมันจะได้นัวๆ น้ำปลาแดก ใส่ลงไปเลย น้ำปลา สองทุ่มครึ่งเลยค่ะพี่น้องเมื่อนี้อัน holiday หนูเลิกงานเร็วเลยจักหน่อย เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ผู้ใดว่าจังใด เห็นน้ำอันเห็นน้ำสาวอุดรบ่
Move a little bit more way so
บวกแล้วบวกบวกทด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  เบิ่งหนูจะให้เบิ่งผักก่อนเบิ่งผักเบิ่งข้าวปุ้นหนูอันเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว แบบเรียบร้อยแล้ว ผัก ตำบักหุ่งให้เจมกิน กับกุ้งกินมื้อเรียบร้อยแล้ว กุ้งต้มโดนหลายหนึ่งโดนหลายจนว่าอันแห้งหมด
So two Big Macs. Yeah, we need two Big Macs. All right, I'm gonna get two Big Macs. Yeah. Throw that at you, bitch.
ค่ะก็ได้ที่แล้วหม้ออันหนูเดือดเรียบร้อยแล้วหนูก็สิใส่ผักลงไปเลยผักทุกอย่างมีลูกโดดนะมีอันบักพริกหน่วยแหมบักพริกหน่วยใส่ลงไปนำ หนูบ่รู้ว่าเนี่ยเห็นสัตว์บ่อันหนูละลืมอันเอาอัน ขาตั้งกล้องมาตั้งแต่ร้านกินเนื้อย่างเมื่อคืนนี่ ลืม สิได้สั่งใหม่อยู่
Yeah.
ใส่ผักมันลงไป เป็นจังไดน้ำยา
Right now,
สาวอุดร
right here. Yeah.
หนูเฮ็ดหยังบ่ได้ยากก็ได้หนูมักใส่อันใส่หอมใส่เครื่องไม่ได้หลายใส่ผักไม่ได้หลาย ค่ะ หนูสิปิดแก๊สเลยแบบให้มันสะเด็ด ให้ผักมันไปตายเบิ่งมีตอนขิงเนาะ อุปกรณ์อยู่ในหันหมดทุกอย่างตีนไก่ เจบอกว่า ก็บ่เคยเห็นผู้ใดดอกกินตีนไก่ว่าซั่นจะกินได้จั่งใดมีแต่อันกระดูกเพิ่นว่าสกปรกก็สกปรก พะนะ
Yeah, just the sandwiches.
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วอันน้ำยาข้าวปุ้นตีนไก่ น้ำยาปลาสาวอุดร ผักหลายขนาดเต็มถาดกะละมังนี่ข้าวปุ้นหนูเรียบร้อยหนูเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
Bastard right
หนูสิกินแล้วเด้อบาดนี้หนูหิวข้าวแห้ง
hanging out his mouth. See them robins ain't. That ain't no
หิวข้าวบ่อัน
robin. I only scan in on that bitch.
มื้อนี้เลิกงานเร็วมื้อนี้ holiday เขาเลยให้เลิกงานเร็ว
Scan on it. Man, fuck them birds.
มาเด้อผู้ใดสิกินนำสาวอุดรค่ะ
Scanning in on what you call a robin right there.
กินหลายหลายยังวะมีแต่คนว่าหนูตัวน้อยจะจอยกินหลายกินหลายอีหลี นี่มันกินหลายค่ะ
I was looking at Snapchat.
ตัวน้อยๆยังกินมันบ่อ้วนแหม
Well, not
หนูบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอันเฮ็ดจั่งใดให้มันอ้วน
I was going through our Twitter feed, right? There's a bunch of people
เบิ่งตีนไก่
like with our filter of our face on top of their face, and they going, yeah.
โอ้งานเลยสิโปงใส่ตาแตก
Yeah, I'm gonna pull that shit up, man.
อัน สูตรอันน้ำสำเร็จมันอ่ะง่ายง่ายบ่หนูบ่ต้องปรุงหลายบ่ต้องตำเครื่องหลายพร้อม
I screenshot it.
น้ำอันลูกชิ้นปลา
Shit is funny as shit, man. Yeah.
God damn it. Oh, fuck, man. I need to add something to my snack channel. Here we go.
ผัก
See this dude right here? This shit funny as hell. God. Lukey Blunt.
หลายผัก
Lukey Blunt. Okay, I'm going to Twitter. Lukey Blunt.
ผักกระแง่ง
Shit is funny, man. Lukey Blunt.
ซ่อนเนี่ย
Lukey.
หอมเปย์ อายแล้วอยากอายหัวหลานแล้วนะ
Think this is it, man. Yeah.
เป็นอยากอาย
Fuck.
ผักแพ้วผักแพ้วค่ะพี่น้องหนูเด็ดไซส์ลงไปเมื่อเทื่อเดี๋ยว
Show it to me.
เดี๋ยว
Oh, this shit funny. He's doing a bunch of motherfuckers.
หนูอันมีผักบุ้งสดน้ำด้วยค่ะ
Shit was funny. I hope he didn't delete this shit.
ผักบุ้งสดหนูตัดกลางมันมาเรียบร้อยแล้ว
Man, this motherfucker deleted it. Or something. Hold up. Maybe I went by it. Slow the fuck down.
จับเด้อ ต้นขิงแม่หนูละมักมัก
Man, pull up, bitch. Maybe this is the wrong. Man, you fucking up this
เพิ่นว่ากินขิงมันอัน
Should have favored this nigga Twitter.
ขับ เลือดเขาดีป่ะทำ
I think I did.
แม่นบอกมันเป็นยาเลือดแม่นบอกขิงนะ
Shut up.
หนู ว่าสิลืมเนี่ย
Man, this motherfucker. Hold up. Maybe see.
อาหาร
What's that?
ของโปรดหนูหมัก มะละแหม่หมักมะละแช่น้ำมัน
Maybe that was Instagram. Mine was Instagram.
แช่น้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้ว
Was IG, man? It was IG, man.
คุณนะหน่อยปอกๆเฮ้ยสุ
Yeah. I'm over here fucking up.
กี้
Here we go.
Hi baby.
Lukey Blunt. Yeah.
Here, come here.
Lukey Blunt. Put that shit up on his damn Instagram.
I don't
Go Twitter, bitch.
know what I'm gonna give to you. You want this?
Yeah. Oh, this. Oh, there it is. There it is. There it is. Hold on, I'm gonna hold on to it.
There.
Yeah. I'm gonna hold on to it.
คือบ่กินผักว่ามื้อ นี้
Thank you. Look here.
มื้อนี้ร้อนคือบ่กินผัก
Look here. This shit funny as hell. Look.
กินแล้วเด้อค่ะ
Look. Is it?
หอมผักกระแง่งแห้ง What you want, bear? You want noodle?
Is it blood?
เอา
Thank you.
กินข้าวปุ้น มากินข้าวปุ้น
Shit funny, ain't it? Here's some more, man. Yeah.
มามาละ
Busting on pants. I sat there and watched that shit for I don't know how long. Yeah. That's good times, man. That's good times.
หนูเคยเบิ่งใน
I said, yeah, one dude on Twitter, I think we retweeted that.
เน็ตนะ มันป้อง มันอย่ามาว่าซอยโรคเบาหวาน
Yeah, that's good times. All right. Here's your fries.
น้ำตาลในเลือดดีนะ
Yeah, you know, we don't eat like this all the time, really. Yeah, we only eat like this about when we do videos.
ทำ
I'd say about 75% of the time.
กินผักหลายๆมีประโยชน์
Sometimes the other 25% of the time I'm eating clean. Really? Yeah, I guess so.
Hey, man. You know what time it is, right? Time is it? It's thumbnail time. Thumbnail time. Thumbnail time. Oh, there go them damn pickles. Hey, man, come on, let's get the thumbnail, man.
มีแฟนคลับ
Let me get these damn pickles out.
มีแฟนคลับสุกี้ถามหา จ้ะ
Thumbnail time.
I love you.
It's thumbnail time, man. Close your box up, man. You need the fries, man. I'm gonna go and get the fries too. Get your Whopper.
กินทุกอย่างเหรอสุกี้ ตอนนี้ร่อนมาหลุดร่อนหลุดจากความแล้วร่อนมากินบักนาว
Hey, hey, hey,
ร่อนมากินบักมะละ
hey.
ร่อนสร้างบักนาวร่อนมา
I can't see your damn Big Mac.
กินบักมะละ
Where's your face at, man? Your face gotta be in the shot too, bitch. Get some face action. Hey, there you go. Now pick your shit up, man. There we go. Fuck. What you eat first, your Whopper or your Big Mac? I'm eating both at the same time. At the same time? At the same time. At the same time.
เมื่อนี้นิวกินเขา
At the same time.
เร็วๆนิวกินเขาหลาย
Yeah. Oh, put these damn pickles on. The Big Mac's about 5 on top.
Look at daddy. Look at daddy. Look at daddy.
Big Mac is a goddamn classic. It's hot. Need some Whopper action going too.
Look at daddy. Come on. ผักบุ้งสดค่ะ
As y'all can see, we just don't give a fuck. Yeah, we give a fuck. A little bit.
กินผักหลายๆมีประโยชน์ค่ะพี่น้อง
Gonna get a bite of this Whopper.
หนูละมักกินผักหนูกินข้าวบ่มีผักมันละบ่ แซ่บแม่นเป็นไงก็บ่รู้
Hey man, maybe we can finally decide which is better.
มันขาดอหย่างสักอย่างหนึ่ง
The Whopper or Big Mac. The Whopper. Yeah. Hands down. How many people told us, won't you just tell them no tomatoes, no pickles? See, I do, I just gave up. They never listen to you. They always... You get all these people on these sandwiches and their program, right? So you tell them it goes in one ear and out the other, so why bother? Can I have no cheese on that hamburger? Sure you can. Get your shit, open up, cheese all over that motherfucker.
พี่อยากกิน
Man, that damn... Can I have no mayo, please? Yes, you can, sir. Get your damn sandwich. There's all kinds of mayo on that bitch.
บักมะละ
Look like they Kentucky it.
ตีนไก่ มันต้มจนเปื่อยอ่ะ
I think the Whopper's got the Big Mac beat. Hmm? Mm-hmm.
The what? What the fuck you say?
งอน
Said the Whopper's got the Big Mac beat.
Stop, stop moving.
No shit. Thought you said the Big Mac got the Whopper beat.
พี่น้องว่ากันเองกินแรงกิน
Whopper, I mean, the Big Mac ain't bad, but I need some more meat action.
ง่ายเนาะ
I don't like the little patties like that.
สูตรข้าวปุ้นหนู น่ะเฮ็ดง่ายๆเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดไปเฮ็ดตามมาได้เด้อแซ่บเลย
Here you go. Too many to chop up, ain't you?
แซ่บ เลยเหรอ บ่ได้แซ่บเลยเด้ นั่นล่ะเมื่อคือหนูก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งหนูเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเพื่อมันจะเฮ็ดได้ง่ายขึ้นนะบ้านมันก็เลยรกจักหน่อยปกติก็รกอยู่แล้วล่ะวะ
Some fresh onion.
ค่ะอุ้ยก็ 16 นาทีแล้ว
Smell like a goddamn restaurant in this bitch.
ยามพี่น้องเบื่อคลิปมันยาวบางคนก็เบิ่งบ่จบเนาะค่ะนั่นคือเก่าล่ะหนูก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะที่ติดตามที่ให้กำลังใจหนูที่ฮักหนูนะคะค่ะอันถ้าสามารถก็เจอกันคลิปหน้ามื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นจะหาแนวมาสู่กินใหม่ถ้าสั่งกับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
Think all this damn fast food is cleaning up my skin.
ค่ะ สวัสดีค่ะ
It's all that damn protein.